สบายดีพี่น้อง มาปลูกผักกับแม่วาดเด้อ กลางคืนแม่วาดว่าง แม่วาดจะเอาผักผักนี่มาลงกองปลูก ซึ่งแม่วาดก็เตรียมถ้วยปลูกไว้แล้วพี่น้อง ถ้วยปลูกแบบเขียวและแบบขาว อ่า แม่วาดจะใช้เวลาว่างๆเนาะ แม่วาดบ่อยากปลูกกลางเว็นผักมันเหี่ยว โอ้ย กล้องก็สั่นแต่แท้เนาะ นี่ถ้วยปลูกขาวอันนี้ ถ้วยปลูกขาว นี่แม่วาดจะเอา มาเอาแบบทดลองแบบใหม่เด้อ ลืมบอก ปกติแม่วาดจะปลูกตอนต้นผักสิบ อายุสิบวันขึ้นไป หรือว่าสิบสี่วันสองอาทิตย์เนาะ บ่กายสามวันนี่ แต่ว่าแม่วาดสิไปเที่ยวนครพนม แม่วาดก็เลย มา มาเตรียมปลูกผักไว้ก่อน ย่านว่าไปหลายมื้อแล้ว กลับมาแล้วผักมันสิอายุเกิน เกินวัยเนาะ แม่วาดก็สิมาปลูกแบบนี้ ภาพเนี่ยเนี่ยแม่วาดพาเฮ็ดแบบนี้ นี่ ทดลองเบิ่งว่าต้นน้อยๆนี่มันสิ มันสิใหญ่เป็นสาวไวบ่ อันนี้ถ้วยปลูกเขียวแบบนี้ ถ้วยปลูกเขียว นี่ ง่ายๆพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆ แม่วาดปลูกผักแบบ แบบสบายๆ ผักบัว ผักบัวนี่ก็เฮ็ดแบบเดียวกัน แต่ผักบัวนี่ สี่ห้าวันได้อายุซ้ำสี่ห้าวันพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังแค่สีด สีดน้ำ บล็อกกิ้ง สีดน้ำไว้จั่งซี้แหละ สีดน้ำไว้เรื่อยๆ แล้วก็เอาไว้ในแสงแจ้งๆอยู่ในบ้านเฮานี่แหละ อยู่ในเฮือนเฮานี่แหละ ก็งามแบบนี้ ผักบัวนี่จะปลูกง่ายกว่าแนวอื่น อันนี้มัน มันจะเป็นแผ่นแบบนี้เนาะ ไอ้แม่วาดเพาะใส่ฟองน้ำ แล้วเราก็มาเด็ด มาเอาออก ออกเป็น ออกจากอันนี้เป็นชิ้นๆเนาะ อืม ต้นน้อยหลาย แกะออกแบบนี้ แบบนี้ มันจะเป็น เป็น เป็นท่อน เป็นท่อนอยู่เพิ่นเฮ็ดมาให้แบบนี้เนาะ เอาออกง่ายๆ หากยังบ่ยาวปานใดพี่น้อง เพราะว่าอายุมันยังบ่ฮอด หากกะซ้ำนี่ แต่ก็บ่เป็นหยัง แม่วาด แม่วาดมีวิธี แม่วาดมีวิธีเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงหากผัก นี่ ตุมุติมิ ตุมุติมิ ปลูกใกล้ๆข้างเฮือนนี่แหละ นั่ง นั่งเอาใส่อยู่นี่แล้วก็เอาย่างลงไปใส่ฟาร์ม ยุงหลายแม่วาดบ่อยากเอาไปเฮ็ดอยู่ฟาร์ม คัน คันกลางเว็นไคแน่อยู่ในฟาร์ม นี่พี่น้อง นี่ ผู้ใดผู้ใดมักปลูกผักคือกันก็ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ นี่ติดตามแม่วาดให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์มือใหม่แหน่เด้อ หากะหัดถ่ายคลิป กะบ่บ่บ่คล่องบ่คือปานใดให้มาสอนสอนปลูกผัก ใส่หน้ากล้องนี่บ่บ่อยากปานใดคันว่าให้แม่วาดสอนแบบ แบบ ต่อโตเลย สอนจับมือเลยนี่แม่วาดถนัดเด้อ นี่ง่ายๆผักทุกอย่างเอาเอาเข้าทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าทางนี้ เอาเข้าทางทางนี้บ่ได้ทางหน้าบ่ได้ ถ้วยขาวคือกันเราเอาเข้าทางนี้ อ๋อต้นน้อยๆสิรอดอยู่บ่ รอดอยู่แหละ ต้องรอดแหละแม่วาดมีวิธี มีวิธีระเบิดราก ตาฮักต้นกล้าแม่วาดตาฮัก